บทที่หนึ่งร้อยสามสิบหกร่างที่แท้จริงร่างของ X ที่ลอยอยู่ด้านบนดาบสีดำในมือของเขามีเปลวเพลิงสีดำปรากฏขึ้นมาปกคลุมคมดาบสีดำ มันคือคุณสมบัติพิเศษของดาบยาวแห่งจักรพรรดิทมิฬ ที่มีความสามารถในการพลังคลื่นพลังเวทที่มีพลังการทำลายล้างสูงออกมาปกคลุมดาบแล้วสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการโจมตีได้ ในขณะที่ร่างกายของเอริกนอนนิ่งอยู่ที่พื้นดูเหมือนกับว่าเขาจะหมดสภาพในการต่อสู้แล้ว เนตรมารแห่งความมืดของ X ที่กำลังจ้องมองที่ไปร่างกายของอีกฝ่ายที่คลื่นพลังเวทใกล้จะมอดดับลง จบการต่อสู้งั้นเหรอฉันเองก็อยากจะจบการต่อสู้ครั้งนี้แล้วเหมือนกัน เอริกเอ่ยออกมาด้วยเสียงอันแผ่วเบา มุมปากทั้งสองของร่างชายที่นอนนิ่งอยู่ที่พื้นเริ่มฉีกยิ้มออกมาอีกครั้ง ดวงตาสีแดงภายใต้หน้ากากแห่งจักรพรรดิทมิฬได้เบิกกว้างขึ้น เขาเห็นอะไรบางอย่างในชั่วพริบตานั้น เขาเห็นคลื่นพลังเวทของอีกฝ่ายที่กำลังมอดดับอยู่อยู่ก็พุ่งสูงขึ้นมาอีกครั้ง คลื่นพลังเวทมากมายมหาศาลนั้นได้ถูกระเบิดออกมาจากร่างกายที่นอนแน่นิ่งอยู่กับพื้น คลื่นพลังเวทได้พุ่งขึ้นสูงเสียดฟ้า ดวงตาสีแดงภายใต้หน้ากากนั้นมองต่ำลงที่ร่างที่กำลังปลดปล่อยพลังเวทอันมหาศาลออกมาอย่างไม่กระพริบตา แบบนี้เองสินะตัวของเราก็คิดอยู่แล้วว่านี่คงจะไม่ใช่พลังทั้งหมดของเขา ที่เราเคยได้ยินว่าถึงแม้ว่าจะไม่เคยเห็นกับตาแต่ว่าความสามารถที่แท้จริงของเอริกนั้นคือการกลายร่างเป็นมังกรโดยสมบูรณ์ เอ็กซ์ คิดหลังจากที่เห็นร่างของอีกฝ่ายที่กำลังปล่อยคลื่นพลังเวทอันมหาศาล เลือดที่กำลังไหลรินได้หยุดลงดวงตาสีฟ้าครามได้ถูกย้อมให้กลายเป็นสีขาว ร่างกายของชายครึ่งมังกรเริ่มขยายใหญ่ขึ้นมาและมันก็ได้เริ่มเปลี่ยนแปลงสภาพไป มันไม่เพียงแค่ขยายใหญ่ขึ้นมาเท่าหรือสองเท่าตัวแต่ว่ามันกลับขยายขึ้นมาหลายสิบเท่าตัว ร่างกายที่ไม่มีความใกล้เคียงกับมนุษย์อีกต่อไปแล้ว เกล็ดแข็งแข็งขนาดใหญ่สีขาวบริสุทธิ์ที่มันส่องแสงสว่างออกมาเป็นสีทั้งเจ็ด ถ้าเกล็ดสีขาวนี้ยิ่งกระทบเข้ากับแสงแดดมันยิ่งจะมีประกายแสงทั้งเจ็ดออกมาสว่างไสวมากขึ้นกว่าเดิม ขนาดของร่างขนาดใหญ่ขาทั้งสี่เหยียบลงที่พื้นดินโดยขาทั้งสี่มีอาวุธเป็นกรงเล็บขนาดใหญ่อันแหลมคม ดวงตาสีขาวที่กำลังจ้องมองมาที่ร่างของ X ปีกขนาดใหญ่ที่สยายออกจนทำให้ร่างที่อยู่เบื้องหน้าของ X ยิ่งน่าเกรงขาม สิ่งมีชีวิตที่อยู่ตรงหน้าของเขามันไม่ใช่มอนสเตอร์แต่มันเป็นร่างจำแลงของสัตว์มายาระดับตำนาน มังกรเจ็ดสี อันตราย อันตราย อันตรายตรวจพบคลื่นพลังเวทอันรุนแรง ข้อความของระบบแจ้งเตือนขึ้นมาตรงหน้าของเขา แม้ว่าระบบจะแจ้งเตือนขึ้นมาถึงความอันตรายที่อยู่ตรงหน้าของเขา แต่ว่าร่างจำแลงของจักรพรรดิทมิฬที่กำลังลอยอยู่กลับไม่ขยับเลยสักนิดเขานั้นไม่มีท่าทางสะทกสะท้อนกับพลังที่อยู่ตรงหน้าของเขา ภายในเอตาสีแดงกำลังสะท้านร่างของมังกรเจ็ดสีที่อยู่เบื้องหน้า เนตรมารแห่งความมืดกำลังมองคลื่นพลังเวทของเอริกในร่างของมังกรเจ็ดสี คลื่นพลังเวทที่แผ่ออกมาจากร่างของมังกรเจ็ดสีมันมีประมาณคลื่นพลังเวทที่มหาศาลจนน่าตกใจ พลังเวทที่แผ่ออกมามันน่าจะมากกว่าตัวของเขาประมาณสิบเท่า ร่างของมังกรที่ปกคลุมไปด้วยเกล็ดสีขาว เกล็ดเหล่านั้นน่าจะมีความทนทานต่อการโจมตีได้มหาศาล ในขณะที่เขาเต็มไปด้วยความสงสัย เอ็กซ์ไม่รีรอที่จะหาคำตอบเขาได้ยกมือซ้ายของตนเองขึ้นมาก่อนจะร่ายเวทมังกรสายฟ้าทมิฬแล้วปล่อยออกมาไปใส่ร่างร่างเอริกในรูปลักษณ์มังกร มังกรสายฟ้าสีดำพุ่งโจมตีใส่ร่างของมังกรเจ็ดสีขนาดใหญ่ตึง ทันทีที่ skill ที่เขาร่ายออกไปพุ่งใส่เกล็ดของมังกรเจ็ดสีที่ปกคลุมร่างของ skill การโจมตีก็ได้หายไปทันที เอ็กซ์ ดูเพียงแค่นั้นสามารถรู้ได้ทันทีว่าอีกฝ่ายการโจมตีของเขาไม่สามารถสร้าง damage ให้กับอีกฝ่ายไม่ได้หรือไม่ถ้าสร้างได้ก็เพียงเล็กน้อยเท่านั้น หลังจากที่เขาได้ไขข้อสงสัยของตนเองเขาก็ได้ถูกโจมตีสวนกลับมาทันที ร่างของมังกรเจ็ดสีที่อยู่เบื้องหน้าของเขาได้ขยับหางของมันเหวี่ยงใส่ร่างของ X ที่กำลังลอยอยู่กลางอากาศฟิว หางของมังกรถูกเหวี่ยงเข้ามาใส่ร่างของ X ชายหนุ่มผมสีดำได้ใช้ปีกของตนเคลื่อนไหวหลบการโจมตีกลางอากาศ การโจมตีด้วยหางของมันถ้าว่าช้าไปสำหรับ X เขาสามารถเคลื่อนกายหลบการโจมตีได้อย่างสบายสบาย หลังจากที่หลบการโจมตีครั้งแรกได้สำเร็จการโจมตีครั้งต่อไปของเอริกในร่างของมังกรก็มาอย่างต่อเนื่องทันที กรงเล็บของมังกรนั้นพุ่งโจมตีใส่ร่างของเขาที่เพิ่งจะหลบการโจมตีจากหางได้ ชายหนุ่มผมสีดำในร่างจำแลงของจักรพรรดิทมิฬได้ยกดาบสีดำที่ถูกปกคลุมด้วยเปลวเพลิงสีดำของตนเองขึ้นมาป้องกันการโจมตีที่พุ่งตรงเข้ามา ดาบในมือของ X ดูเล็กไปเมื่อเทียบกับกรงเล็บขนาดใหญ่ของเอริก กรงเล็บของมังกรเจ็ดสีได้โจมตีโดนร่างของ X เต็มเต็มตึง ร่างที่ถูกกรงเล็บซัดโจมตีได้กระเด็นลอยออกไปหลายสิบเมตรร่างที่กำลังลอยอยู่บนอากาศด้วยความรวดเร็ว X ตั้งสติของตนเองก่อนที่เขาจะกระพือปีกทั้งสองข้างเพื่อหยุดร่างที่กำลังลอยไปเพราะแรงการโจมตีของอีกฝ่ายร่างของ X หยุดลงเขานั้นตั้งหลักได้อีกครั้งจบบท บทที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดลมหายใจมังกรที่แท้จริงปีกสีดำทั้งสองข้างกระพืออย่างรวดเร็วเพื่อทรงตัวกลางอากาศร่างที่หยุดลงหลังจากโดนการโจมตีของเอริกทำให้กระเด็นมาไกลหลายสิบเมตร ตอนนี้ร่างของมังกรขนาดใหญ่ถือว่าอยู่ไกลจากเขามากแล้วการโจมตีเมื่อครู่สักเป็นการโจมตีโดนไม่ใช่ skill แต่นั้นมันก็ทำให้ X โดน damage มากพอสมควร โดยบริเวณมือทั้งสองข้างของ X มีเลือดสีแดงไหลออกมาจากแขนที่อยู่ใต้แขนยาวของเสื้อคลุมจักรพรรดิทมิฬการรับการโจมตีเมื่อสักครู่เขานั้นทำให้แขนทั้งสองข้างของเขาบาดเจ็บพอสมควร หายใจของของเขาจะถือว่าผิดปกติมากเท่าไหร่ X พยายามหายใจเข้าออกอย่างช้าๆเพื่อควบคุมสติของตนเอง ไอเทมเซตจักรพรรดิทมิฬที่เขาสวมใส่อยู่มันก็เป็นเพียงแค่ภายนอกเท่านั้นจิตใจของเขายังคงเป็นเหมือนเดิม ดวงตาสีแดงกำลังมองไปที่ร่างของมังกรขนาดใหญ่ เขากำลังหาจุดอ่อนของมันเพื่อใช้ในการโจมตี หลังจากที่ได้มองร่างของมันมาสักพักเขาได้ตรองดูถึงความเป็นไปได้ ร่างของมันมีการป้องกันที่แข็งแกร่งทั้งร่างกายเพราะว่าทั่วทั้งร่างถูกปกคลุมไปด้วยเกราะสีขาว ถ้ามันจะมีจุดอ่อนจริงๆมันคงจะเป็นการเคลื่อนไหวของมันที่เชื่องช้า ปีกขนาดใหญ่ได้สยายออกก่อนจะกระพืออย่างรวดเร็ว การกระพือปีกสีขาวของมันแต่ละครั้งมันทำให้เกิดสายลมวูบใหญ่พัดกระหน่ำจนทำให้ต้นไม้ขนาดใหญ่รอบกายของมันหลายสิบต้นโค่นล้มไป ท่ามกลางสายฟ้าที่โปรยปรายร่างของมังกรเจ็ดสีขนาดยักษ์ได้ลอยขึ้นมาบนอากาศ มันนั้นหันหน้าตรงมาที่เขา X นั้นรู้ดีว่ามันกำลังจะโจมตีเขา ปากขนาดใหญ่ของมังกรที่เต็มไปด้วยเขี้ยวอันแหลมคมเปิดกว้างขึ้นมา คลื่นพลังเวทขนาดใหญ่ได้ถูกรวบรวมเอาไว้ คลื่นพลังสีขาวขนาดใหญ่ได้ถูกรวบรวมเอาไว้ภายในปากของมังกรขนาดยักษ์ คลื่นพลังเวทมหาศาลกำลังจะถูกยิงออกมาใส่ร่างของเขา X รู้ทันทีว่าถ้าการโจมตีนี้ปล่อยออกมาเพียงไอเทม เสื้อคลุมจักรพรรดิทมิฬที่เขาสวมใส่อยู่คงจะดูดซับคลื่นพลังเวทที่ถูกยิงออกมาด้วยปริมาณขนาดนี้ไม่ไหวอย่างแน่นอน หลังจากที่ตระหนักได้เช่นนั้นปีกทั้งสองข้างนั้นได้กระพือขึ้นลงอย่างรวดเร็วก่อนจะพุ่งออกจากตรงนี้ให้ได้เร็วที่สุดเพื่อให้เขาสามารถหลบการโจมตีนี้ได้เพียงไม่กี่วินาทีต่อมาที่ X เคลื่อนไหว คลื่นพลังเวทมหาศาลที่ถูกบีบอัดอยู่ภายในปากก็ได้ถูกยิงมา X สามารถหลบการโจมตีนั้นได้อย่างฉิวเฉียด ถ้าตัวของเขานั้นเคลื่อนไหวช้ากว่านี้ไปเพียงไม่กี่วินาทีตัวของเขาคงจะโดนการโจมตีนั้นไปแล้ว หลังจากที่การโจมตีอันรุนแรงได้ผ่านไป ร่างของชายหนุ่มที่หลบการโจมตีนั้นมาได้ ดวงตาสีแดงได้เหลียวหันไปมองด้านหลังของตน การโจมตีของเอริกที่เกิดขึ้นมาเมื่อสักครู่นั้นทำให้พื้นที่ยาวออกไปหลายสิบกิโลเมตรถูกทำลายโทพังพินาศ เขาไม่อยากจะเชื่อเพียงการโจมตีเพียงครั้งเดียวเท่านั้นทำไมมันถึงมีอานุภาพทำลายล้างได้ขนาดนี้ นี่สินะการโจมตีของเทพสงครามเอริกที่ได้ชื่อว่าเพียงแค่การโจมตีครั้งเดียวก็สามารถลบล้างเมืองเมืองหนึ่งให้หายไปได้ภายในพริบตา เขาคิดพลางกับมองผลของการโจมตีเมื่อสักครู่ แต่เขาไม่สามารถสนใจการโจมตีนั้นได้นานนัก X ตั้งสติของตนเองอีกครั้งตัวของเขาได้หันมองกลับไปที่ร่างของมังกรขนาดใหญ่อีกครั้ง ปีกสีดำทั้งสองข้างของเขากระพืออย่างรวดเร็วก่อนที่มันจะพาร่างของ X เคลื่อนที่พุ่งตรงเข้าไปหาร่างของมังกรด้วยความเร็วฟิว เขาใช้เวลาเพียงไม่เท่าไหร่เขาก็สามารถเคลื่อนที่เข้าไปใกล้ร่างของมังกรขนาดยักษ์ได้ เท้าทั้งสองข้างของ X ลงไปเหยียบลงบนหลังของมังกรเจ็ดสี เขากำลังยืนอยู่บนเกล็ดที่ส่องแสงของมัน ดวงตาสีแดงภายใต้หน้ากากมองต่ำลงเกล็ดที่กำลังส่องแสงของมัน มือขวาของ X นั้นกำด้ามดาบภายในมือแน่น X ได้ยกดาบสีดำที่ปกคลุมไปด้วยเปลวเพลิงสีดำขึ้นมาก่อนจะแทงมันลงไปที่เกล็ดของมังกรที่กำลังเปล่งแสงเจ็ดสี ตึง เขาสามารถสร้างความเสียหายให้กับเกล็ดของมันได้ คมดาบที่ปกคลุมไปด้วยเปลวเพลิงนั้นได้แทงทะลุลงไปที่เกล็ดสีขาวบริสุทธิ์อาร์ค เอริกในร่างมังกรร้องคำรามออกมาด้วยเสียงอันดังลั่น ดาบของ X สามารถทำลายความแข็งแกร่งของเกล็ดของมังกรเหล่านั้นได้ คงจะเป็นเพราะว่าเปลวเพลิงสีดำที่ห่อหุ้มคมดาบอยู่มีคุณสมบัติในการทำลายแบบพิเศษ ในขณะนั้นเองเท้าทั้งสองข้างของเขานั้นก็รู้สึกแปลกๆ X รู้สึกว่าเท้าทั้งสองข้างของเขารู้สึกร้อนแปลกๆอุณหภูมิที่เท้าทั้งสองข้างของเขามันเริ่มมีความร้อนสูงขึ้น ตอนนี้เขาเริ่มทนไม่ไหวเพราะว่าตอนนี้เท้าทั้งสองข้างของเขารู้สึกราวกับเท้าของตนยืนอยู่บนกองเพลิงโดยใช้เท้าเปล่าเขาได้ดึงดาบที่กำลังปักอยู่ที่หลังของเอริกในร่างของมังกรออกมา ก่อนที่จะใช้ปีกทั้งสองข้างบินสูงขึ้นไปอีกครั้งมันกำลังป้องกันไม่ให้เราเข้าไปใกล้งั้นเหรอ X อุทานออกมาหลังเขาเห็นได้เห็นเกล็ดสีขาวบริสุทธิ์ของมันกำลังเปล่งแสงสีแดงเข้มจบบท บทที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดปลุกบางอย่างภายในร่างกายเกล็ดสีขาวบริสุทธิ์ที่กำลังเปล่งแสงสว่างสีแดงเข้มนั้นคงจะเป็นเหตุผลที่ทำให้อุณหภูมิบนเกล็ดของมันมีความร้อนสูงขึ้นมามันคงจะเป็น skill การป้องกันอย่างหนึ่งของเอริก X ที่บินสูงขึ้นมาเพื่อตั้งหลักดวงตาของเขามองต่ำลงไปที่ร่างของมังกรที่บินอยู่ต่ำกว่าเขา ตอนนี้ภายในใจของเขากำลังคิดหาทางต่อกรกับอีกฝ่าย ตอนนี้การต่อสู้ของพวกเขาทั้งสองทำให้พื้นที่บริเวณนี้เสียหายไปมากเกินกว่าที่พวกเขานั้นคิดไว้มาก ถ้าสถานที่พวกเขากำลังสู้กันอยู่นั้นเป็นโลกมนุษย์คงจะมีเมืองหลายเมืองที่ถูกทำลายไป แต่เพราะสถานที่แห่งนี้นั้นคือโลกใหม่ที่ที่ไม่มีมนุษย์อาศัยอยู่พวกเขาจึงสามารถใส่ได้เต็มแรง ในขณะนั้นเองรอบร่างของมังกรที่กำลังลอยต่ำกว่าเขาก็ได้เริ่มสังเกตเห็นว่ามันกำลังมีบางอย่างได้เกื้อตัวขึ้นมา แสงสีขาวขนาดประมาณเท่าลูกฟุตบอลได้เกื้อตัวขึ้นมากมายหลายร้อยลูก X นั้นรู้สึกแปลกๆเขาได้รีบเคลื่อนที่ออกห่างจากร่างของเอริกทันทีตามสัญชาตญาณของตนเอง ไม่นานนักแสงเหล่านั้นก็ได้พุ่งตรงหาเข้าร่างของ X ที่กำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว ลูกบอลแสงสีขาวได้พุ่งโจมตีร่างที่กำลังเคลื่อนที่อยู่บนอากาศด้วยความเร็วสูง X กำลังเคลื่อนไหวหลบการโจมตีของเหล่าลูกบอลแสงเหล่านั้นอย่างรวดเร็ว แต่จำนวนของพวกมันนั้นก็ถือว่ามากอยู่ดี ไม่ว่าจะเคลื่อนไหวไปในทิศทางไหนไม่ว่าจะหลบมากขนาดไหนลูกบอลแสงเหล่านั้นก็ยังคงพุ่งตามเขามาอย่างรวดเร็ว ดาบสีดำในมือของเขาตวัดใส่พวกมันไปด้วยในขณะที่เขากำลังหลบการโจมตี ผ่านไปสักพักเขาก็ยังไม่สามารถกำจัดลูกบอลแสงได้หมด X มุ่งความสนใจของตนเองให้กับลูกบอลแสงพวกนั้นมากเกินไปจนตัวของเขานั้นไม่สังเกตร่างของเอริกเลย ร่างของมังกรเจ็ดสีที่เกล็ดของมันกำลังเปล่งแสงสีแดงเข้มได้ตั้งท่าจะปล่อยการโจมตีอย่างเมื่อสักครู่อีกครั้ง โดยครั้งนี้ตัวของ X ไม่สามารถสังเกตเห็นการโจมตีที่กำลังจะมาถึงเลยสักนิด คลื่นพลังเวทมากมายนั้นได้ถูกรวบรวมเข้ามาอยู่ภายในปากขนาดใหญ่ของมังกร เอริกนั้นได้เล็งการโจมตีของตนมุ่งตรงไปที่ร่างของ X ที่กำลังเคลื่อนไหวหลบการโจมตีอยู่บนท้องฟ้า X เริ่มรู้สึกรำคาญกับการโจมตีที่กำลังโจมตีเขาอยู่ เพราะว่าจำนวนของมันที่มีเยอะและยังน่ารำคาญสำหรับเขาอีกด้วย ในขณะนั้นเอง X ที่กำลังหลบการโจมตีเหล่านั้นอยู่ดวงตาของเขาก็ได้เหลือบมองลงไปเห็นเอริกที่กำลังตั้งท่าจะปล่อยการโจมตีอย่างเมื่อสักครู่ขึ้นมาที่เขาอีกครั้ง เมื่อได้เห็นเช่นนั้นทำให้ตัวของเขารู้ว่าเขาไม่ควรจะสนใจกับ skill พวกนี้เขาควรจะหลบการโจมตีที่กำลังจะมาถึงเสียมากกว่า และแล้วตูม การโจมตีถูกปล่อยออกมาจากปากแล้วพุ่งตรงขึ้นบนท้องฟ้าที่ X นั้นกำลังลอยอยู่ skill คลื่นมังกรทำลายล้าง skill การโจมตีอานุภาพสูงที่ถูกปล่อยออกมาจากปากของมังกรด้วยการรวบรวมคลื่นพลังเวทมหาศาล แย่แล้วแบบนี้มันตูมการโจมตีซัดเข้าไปที่ร่างของ X อย่างเต็มเต็มการโจมตีด้วยคลื่นพลังของมันทำให้ท้องฟ้าที่มืดมิดแหวกออกเป็นวงกว้าง หลังจากที่การโจมตีได้จบลงที่ว่าร่างของ X โดนการโจมตีไปอย่างเต็มไปก็ค่อยๆร่วงหล่นลงมาจากฟ้าพร้อมกับปีกสีดำที่หลังของเขาตูบ ร่างของชายหนุ่มผมสีดำหล่นลงมากระแทกลงที่พื้นดินที่เปียกฉะ ลมหายใจที่โรยรินร่างของ X ที่โดนการโจมตีไปได้นอนแน่นิ่งกับพื้น หลังจากที่โดนการโจมตีอันรุนแรงไปถ้าตัวของเขาไม่ได้สวมใส่ไอเทมเซตจักรพรรดิเอาไว้เขานั้นคงจะตายไปแล้ว แม้ว่าร่างกายของเขานั้นจะใช้งาน skill อาภรณ์แห่งความตายอยู่และมีเสื้อคลุมของจักรพรรดิทมิฬ ที่สามารถดูดซับพลังเวทได้ก็ตาม ตัวของเขาก็ยังคงบาดเจ็บใกล้ตายอยู่ดี ดวงตาของเขานั้นพร่ามัวอีกครั้งหนึ่งเขานั้นมีพลังอีกมากมายที่ยังไม่ได้แสดงออกมาแต่ว่าเป็นเพราะว่าตัวของเขาประมาทไปหน่อยเขานั้นจึงโดนการโจมตีของอีกฝ่ายเข้าไปในขณะที่เขากำลังจะหมดสตินั่นเอง ภายในหัวของเขามีเสียงบางอย่างที่คุ้นเคยดังเข้าไปเจ้าตั้งใจงั้นหรือเสียงใหญ่ๆที่เคร่งขรึมนั้นดังก้องขึ้นมาภายในหัวของเขาที่กำลังจะหมดสติพูดอะไรของแก ก็แกตั้งใจให้โดนการโจมตีเมื่อกี้เพื่อเรียกตัวของฉันออกมาอย่างนั้นไม่ใช่หรือหรือว่าข้านั้นพูดผิดไปงั้นหรือเจ้าสามารถใช้หน้ากากนั้นเคลื่อนย้ายตัวของเจ้าได้แต่ว่าเจ้ากลับไม่ทำมัน แล้วอย่างไงละฉันเรียกตัวของนายออกมาเพื่อให้นายได้อาละวาดอย่างไงละไม่ดีหรืออย่างไงเจ้าคิดจะใช้ข้าเป็นเครื่องมืองั้นเหรอแล้วแต่จะคิดแล้วกันแล้วจะทำหรือเปล่าฮ่าฮ่า ดีๆข้าชอบเจ้าจริงๆครั้งนี้ข้าจะช่วยเจ้าแล้วกัน หลังจากบทสนทนาของ X และสิ่งมีชีวิตบางอย่างภายในตัวของเขาได้จบลงร่างที่กำลังนอนอยู่บนพื้นอย่างเปียกชะได้ค่อยๆลุกขึ้นมาแม้ว่าเลือดสีแดงจะไหลออกมาทั่วทั้งร่างกาย บริเวณพื้นที่ตัวของเขานั้นกำลังยืนอยู่เลือดสีแดงกำลังผสมเข้าไปกับน้ำฝนที่กำลังไหลนองอยู่ที่พื้น ภายใต้หน้ากากนั้นมุมปากทั้งสองข้างนั้นก็ได้ฉีกยิ้มออกมาอย่างบ้าคลั่งก่อนที่เขานั้นจะเปล่งเสียงตะโกนออกมาดังลั่นอย่างไร้สติข้าออกมาแล้ว จบบท